สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งอากาศมื้อนี้ค่ะ ดีดี ไปค่ะ ออกย่างกันจักหน่อย อากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง จุลี่เลยว่าสิพาพี่น้องไปส่องเบิ่งป่าเห็ดเผิ้งจักหน่อยค่ะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้จุลี่พาเก็บเห็ดเผิ้ง แล้วบอกทีมงาน ทีมงานบอกว่าลองไปเบิ่งหม่องมันขึ้นหลายๆที่เราเคยเก็บ ว่ามันสิขึ้นอีกบ่ซั่น เดี๋ยวจุลี่สิพาไปส่องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตามมาเลยค่ะ พูดถึงก่อนหน้านี้จุลี่บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ พอดีฝนตกค่ะ ฝนตกยางมื้อย่างเว็น ตกกันหนักพร้อมเด้ ตกหนักพร้อมค่ะ บ่แม่นว่าตกลิ้นลิ้น ตกอีหลีอีหลอนี่ ยังมื้อยังค่ำ ยังมื้อยังเว็นค่ะ นี่จุลี่ก็อยู่ในป่าแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นดอก เดี๋ยวรอจักคราวก่อน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิขึ้นอีกบ่ บ่ทันได้เห็นเห็ดเผิ้งดอกค่ะ เห็นแต่เห็ดอีหยังบุนี่ นี่ค่ะ จุลี่บ่รู้เด้อค่ะว่าเห็ดอีหยังนี่ อันเก็บให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนี่ว่ามันเห็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผิ้งบ่ทันได้เห็นดอกค่ะ ป่าเห็ดเผิ้งเนาะค่ะเนาะ อากาศพูดถึงแดดออกๆสิ แต่ว่าอากาศเย็นๆเด้ค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว หนาวเริ่มเข้าแล้วเนาะค่ะ อันนี้น้ำมูนี่ จุลี่กับทีมงานเคยพาพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดเผิ้งที่เห็ดเผิ้งขาแดง ที่หลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดติดตามจุลี่ก็คือสิจำได้อยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ น้ำมูนี่ล่ะค่ะ แต่บ่ทันได้เห็นอีก บ่ทันได้ขึ้นดอกค่ะ คิดว่า โอ้ย บ่แม่นบ่ทันได้ขึ้น บ่ขึ้นอีกดอกค่ะ คิดว่าหม่องนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่เห็นค่ะ บ่เห็น คลิปก่อนหน้านี้ที่จุลี่เก็บ จุลี่เก็บอยู่รอบบ้านเด้อค่ะ พอดี เห็นว่ารอบบ้านมันออก ทีมงานเพิ่นเลยค่ะ ก็เลยให้ขึ้นมาเบิ่งหม่องนี้ว่ามันสิขึ้นอีกบ่ มันสิออกอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ พ้อเห็ดอิหยังบุนี่ เบิ่งเด้อค่ะ สิให้เบิ่ง เห็ดระโงก เห็ดระโงกฝรั่งค่ะ เห็ดระโงกฝรั่ง <laughs> นี่ นี่ค่ะ นี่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  เห็ดระโงก นี่ นั่นเด้อค่ะ เห็ดชนิดนี้จูลี่ยังบ่เคยกินเด้อพี่น้องเด้อ จูลี่เก็บให้พี่น้องเบิ่ง ลกให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ จูลี่บ่รู้ว่ามันกินได้หรือกินบ่ได้เด้อค่ะ ให้เบิ่งซื่อๆ ถ้าผู้ใดสิเก็บเห็ดผู้ใดสิกินเห็ดนี่ก็จูลี่ก็แนะนำให้หาข้อมูลด้วยตัวเองเด้อค่ะ ว่าอันใดกินได้อันใดกินบ่ได้ค่ะ อย่าไปเบิ่งแบบว่าเห็นผู้นั้นผู้นี้เก็บว่ามันคือกันแล้วก็ไปเก็บมากินแบบนั้นบ่เอาเด้อค่ะเด้อ บ่บ่ปลอดภัยกับตัวเจ้าของเองเนาะพี่น้อง จูลี่บ่แนะนำเด้อค่ะแบบน่ะ จูลี่แนะนำว่าให้เก็บมาหาข้อมูลด้วยตัวเอง แล้วก่อนกินกะกินในปริมาณที่น้อยๆก่อน เบิ่งว่าเจ้าของสิแพ้หรือบ่แพ้ แล้วก็จั่งค่อยคันบ่แพ้อีหลีคันแม่นกินได้อีหลีก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็เบิ่งดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วจูลี่ก็บ่ทันได้เห็นอีกดอกเด้อค่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดผึ้งขาแดงจูลี่ก็ได้ ป่าหม่องที่เคยมาเก็บนี่ค่ะ เบิ่งเลาะแล้วทั่วแล้วบ่ทันได้เห็นอีกจักดอก คิดว่าคือสิบ่ขึ้นอีกค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็หนาวเย็นจ้อยๆอยู่เด้อค่ะ พอดีเข้ามาในป่ามันบ่มีแดด บางหนึ่งหันออกบ้านมามันก็เห็นแดดอยู่ พอเข้ามาในป่าแล้วก็บ่มีแดดเพราะต้นไม้มันบังเนาะพี่น้องเนาะ ซั้นก็คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจูลี่สิเลยไปป่าเห็ดมันปูน้อยค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย